ขอกงว่นี่ขี่งว่ะคนงานเห็นซสบื้ดเลยคมกับวานแล้วไก่อบเืองเ้าเนื่งสไปคือิด่อย่เนาะนันงก็อยู่เดีวดิทำ่ขงจะเอากระดองแล้วบเดาท่าไรเล่าถาภาพมึง เอาสบายดีพี่น้องมือนี้มือนีนื้อชิมาเห็ดอันั่นไก่อบเพืองพี่น้องเอ้ยเล่นๆเสร็จๆกันเหมือนนี้เดียมาหนิเมาไก่อบเพืองไก่อบฟางเลยมือนนี่เสร็จๆไม่ใช่ไก่ทู่กองเพืองท้องน้าพี่น้องเอ้ยไก่อบเพืองก่อนมือนี่โอ้มาหอมไผ่เร่โอ้โมเลี้ยงงูมาแล้วยามกินเห็นหนาโลด ลุงตุ้งติ่งยังเดมาอ่านเย้ยล่ะฮะคือหาลุงตุ้งติ่งมาอ่ะแม่โอ้น่าเออเจ้ารอฮะพี่เลือดนออกนอกเลยกับบ้าพี่เลยบ้าเลยโอ้ใช้ยังเลยนี่โอ้นี่นะครับโอ้นี่บอกโอ้คักอยู่ดู๊นนาเด้คักคักอยู่มันนาเนาะเออนี่แอชอบไก่พี่เนาะเออคักบรรยากาศเฮ้ยเก่อบเฟืองแซ่บๆลมหนาวจัิงสิ กนเหลืองวมดเอาเฟืองก่อนปุ๊บเฟืองมา เดียบมาบ้นเอาเลยบ้านเฮยมามาเชมึงเล่จังว่านัด้ท่องโดนเหรฮะไอทซองโดนเอาเลยม่เอองมาจั่ามึง่ัดบ้าไอ้ซองมาาไงวะเอียนเอียเอียยมาค่ะเอาม่งให้ไอ้บัวตามกินีบาทเลยตับตามบุเลยนะีมีบพ่อมาดมีมีแล้วก็เอาากก็เด้อเนี่ยพ่อนนดมาฮะ โอ้มาน้อยไล้วหนักมาโอ้ยสงสัยสงสัยญานทางหัวใจอ้เขา้องรูากอย่างกันบ้ดเลอนือเช่อมมาออกไข่ยนี่ยไงให้ต่ำใส่หม้อมันโปเป็นนะพี่น้องมันทำด้ยยไหกน่าจะเป็นเด้นเจ๊ไดะอือเอาซ้ำหนึ่งกระได้ที่พโอ้สาวสวยต่ำเนี่ปากติดตามดพี่น้องเน้อลมหคือเก่าพี่น้องคืองามก่เก่าเนาะ เอองามก็เกาแล้อกะสดด้อเโอ้ส่ีเ้ย่น้อยเชียใจว่าหัวเดินอะฮะอยู่ได้ให้แต่หน้าแล้วผู้พายมาลบมาจีบโอ้สัอหองนี่เลือกไล่เข้าอาก็เลยอันคือตอนนี้ครบเนาะก็เลยอกกินพี่น้องพูดได้สิกินผักกระเทียมบปกปึกอักโอเคว่านเอาแรสานีเอาไปกัะสิเอเจ็ดเจ็ดแปดกต เขาเหล็กขาดเป็นยังฮะบ่อค้าไอ้บักขจ้นคเอโอเคเลยนะไอ้ดถใหม่มาขัดบอกว่ามันเสียนแล้วน่า่ะโยนกว่าสิได้มีวัสนาได้กินโอ้ได้อันลองเมื่อวันนี้เข้ามาได้ขุดตัวนี้ลงคขุดแก้วลงแก้วลงอ่ะอ่ตัวนี้เอาดินมาอัตัวนี้เรื่องเนาะโอเอเนาะ ซุกบ่อซุผิดนเกเืขาุกกับเป็นน้ำอะไรกะูอะไรโอ้เป็นน้ำน้าอนา้าวนานาเนอบีม่นเือมันหอมดิเลยนาขอกบ้างน้ม่ก่อนทิ้ปลายชาบุบเลยเอนขอาน้อยเอาหมดหอเออนหน้อยอะไรจะลังสิจูดเพื่อพี่น้องกำลังสิเผาเทียงตัวเองเยมเมนแล้วไ่อยากให้ปวก หันเท่านี้เป็นยังแต่หันไปจบไปจุกุณบอกหพ่านี้คุณไปห่มเลยปะก้าดำผออกไปเบิดแล้วมึง่เลยนะเมื่อไม่เลยนะสุดโต่ลอ้อวออันนั้นมองว่ามันอยู่เขินยังหน่อย ขอกงัวมิตะขี่งัวก็มาสวนสวนเขาจะโูกบอกว่าอะไสวนนี่เอาบาบวัวไล่จะตั้เด้อปฏิซอยหายมาคุง้งพี่นอ้องมาคุ้งไม้ใหม่มันกรอบได้นี่มันเบิดอันนัน้นเลยเดย้มันเบิดห่องแล้วนี่ คือบ่เขาเลยเนาะโอ้เพ้นบ่เลยพานบ่เป็นบ่บ่ไล่เห็ดคือไงจะไม่เห็ดเบิ oh. like, oh. yeah, ่งฮะนี่กเอาุ้นไท้นี่กระต้องใทยความรุนแรงเออบ้านเราเห็ดคือไงวะเงี้ยงคมเอาโอ้เงี้ยงแน่เออนี่ยชิลเลยว้าเขาเอาตัวมือตัวนี้ดันเขาหน่อยนึงโอ้ตัวนี้คมเขาตัวนี้ฝังเขาเออมือตัวนี้ดันตัวนี้คมเขาโอ้แนวนี้ติเออๆๆได้แล้วเอาซั่น โบหูเนาะแน่นี่แล้วเขาว่าโบหูก็ต้องให้คนสอนเนาะวันเราจะใส่ผัวโอ้ตายวันเราจะห้องไส่ผัวนี่แล้วจะมาบเทนีไฟเอาเขาบโกก้าเอาคนเลี้ยงกุ้กับทาไล่ปี่เลยนะหนี่งบอกดิใช้มือได้ดิฉันมาเอ้าฟังเบิ่งปินนาฟังเบิ่งปินนาพี่น้องโอ้ปินนาเบียกับแพงนะอืข้ามกับขืนน้นาะงน้อยยังมีชีวิตอยู่ โอ้ยขาดแ่หูแนวนี่ยูไฮยูหน้านอ่่่่่่่่่่่่่่่่่่อี่่่่บ่่้่่า่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่โ่่่่่่่่่่นเ่่่อ่่่่่่่่่่่่น่่่่่ะ่่่น่่่่่่่่่่่ั่่่่่่ดเข่่อ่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 อ่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่บๆ่่่่่่่่่่่่่่่บ่่่่่่่คมกับ่่่่่่่่่่่่่่่่่่

หนึ 1, <S 2> 2 <S 1> 1่งสององามลินพีน้องเลยงามลินเนาะพี่น้องพี่บอกผู้ดีงามมนบอกมากินเกลเพือกันพี่น้องเฮ็บอกบอกมันจูนี่มันอยากไหมเหียบอกเฮียอนเอมันจูอล้วมันไหมโอ้ยหนึ่สองสามไปั่งนั่งเลยอนผม่มีาตั้จะเคียงจะยังก็ออยู่ ยังกมาถึกมาเลยมาเด้อมาเด้อพี่น้องไก่อบเฟืองยู่ไฮยูนาคือเก่าเนาะคือว่าเออกินคือว่ามือนึ่งพกปีของการเห็ดยูนิวปุแต่ยานแล้วบางวัล้ิเอ่ามืดนติดตวกันิดวกันกันติดัวกนตดตัวกนติดตัวกันติดตัวนิดตกันติดตัวกันมาดกนติดัวนดกันินตัวกันติดอัักกกวัน กินก้อนได้มกินแบบกนกี้หรอใช่ไหมไม่จีบกันเลยอู้หเครื่องไหนแตกสะอะนี่โอ้ข้าวอีเล่ไผ่เลยอบนี่เจ้าแอ่ดีเนาะขอกินตีบกันแล้วกันอือโอ้ยเข่าเนาะนั่นแหละมันหอมสมุนไพรพีู่เนาะเสร็จเลยลาบปลาหรือกินไก่บาบูไล มันกระสุกอยู่เลยเนาะสุกอืมสุกเด่นเนาะป้าผุ้น่ะหนามเยิ้มๆเลยพี่เนาะมันสุกแบบอะไรขึ้นแอ้วยังมีเดียมแหลมบ่ะมุมไนก่อนสัมบ่เอออันนั้นบ่ติ่งสัมละเน็บสัมละเสร็จดีแล้วเลยคักดีเข้าบ่อือะไรเบื้องหลังไม่รู้หาหาเสือมี่แล้วสุกสพอดิ่งอ่ะนี่ยเนาะนี่เว้ย ให้นไหิปากมั้แตคุมันนามเออเมันหมเลยต้องหองเลยด้ากระปิบบ้าง่นบ้านใหมก็ซุกเขาว่ากระปิบนี่นะเเขาเสีเมือด้อเออเาคนอันเขาเสีเมือเห็ดยูเื่นดากเห็ดไก่อีพฟอืมเอื้อนคนนี้ไหม่ะกบไเออเอเออเอนของคนบอบิตนไหนทีกันน้เาเพื่องออกเพื่องเอ๊ เอิกมันครับเอิกมันก็แสบเอ็ดมุ่งแสบเย่ต่ำสองอย่แล้วต่ำโอ้อแล้วเด็วอะว่าหัวเน่เป็นยังแสบะกมถัวเอาะว่ากินด้วยวนี เพมเพิมเยเห็ดเยเิ้มย้มโอ้ยจะยูหันแหละยูดนด้นมาะมากวไปเบิรงสิบงมาของยาใกล่องหลบอยาที่เอถหไม่อ่ะยูบเบอร์รู้สซึกว่าบน้อยนาแดงเป็นใบุศาวเป็นนโอ้นาแดงตองเลยเนาะมันแดดอ่ะมันแดดบ่ึงดาแดงทีู่ผู้เนาะ น้าที่จิ้มพู้เลยเจ้าจ้าวิ่งแล้วเลยยอกก็ได้ยิบยอกเลรยอกเลรสกิดมันเบบเดียวยอกได้กีก็หสาเส็บด้วยฮะเส็บตอนนั้นขึ้นนาคือบวออกข้าูดเลยนาออกที่มิ้มลูเดี่ยออกแล้วออกแบบเซตไซดที่จมผู้แบบแบบกคนมีขวห่อควบหักว่อนี้แบบมีแอมหักใหเดอนอะ มักแก็บอกแาเลย่เป็นปุ้ใหญอหายีเป็นๆนะคอไปเป็นเทาแก่เทาแก่เทาแก่เรียกเอาไห่เอาอันนั้นแต่ว่าไม่ใหญ่สอย้างจะมักไม่ใหญ่สอยคางนาอต่อว่าคางสไยขางเพียงเดียอือ่นพอซื้อหยเี๋ยิอหัวมาอีกเลยตักมั้หัวมาตักมั้ แน่นเต็มไม่กินไตให้มาละจังมะไม่กินไกบ่อไก่หห่เกินกัดเสียบลยเสียบนี้เห็นเห็นแท้เออเออพอดีงั้นเสียบหักนู่หักโน่นมดเนาะหัวเป็นซุกอีเนาะซุกเขาไหนเลยเดีดับซซ้ำเลย โอ้เจนนาท้องหมเนะคอยตใหกว่าน้นันดักด้อยากัน่รออืมเป็อนยังเป็ดอันนั้นไม่แต่บท่านไกินกองบาบนจักเถื่อนีครั้งแรกไก่ละบ้านหวานที่น้องจิตลอดแมกินตะแก่งไห่เนาะกินตะบูงตะบูงกรจี๊ยบกกินปลาปลากรหาเองเาะอืมตะบงบบเนาะ เลื่อมีเขาเนะ่อยเลื่เขาอยู่หุอนบูกแล้วเสร็จท้ายเลยมีหนาสองพันเจสี่พี่รนาหนักตั้มสมแบบสำเร็จลุกไปได้ไปเที่ยวป่าแบบวัยคือคงคือสากเที่ยงแต่โขกหนักตั้มสมสำเร็จลูกไปนั่งรู้ได้เลขเลื่อยอยู่เจ้าดิทำ จะของจะเอากระดองแล้วกได้เท่าไรเราทาภาพิงเส้นเสนปาดฮะจะงัวจากอะไรดิงว่กินรถติดหรล่จบตฮะติดวะไยางน้เลยเส้ด้พี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่บ้นเจ้าสเนี่ยว่าอะไรยาโอ้สุดจริงเนเรากันอีก้อนป้าวเรากรนดีก้อน ตงีบด่ะะีลย่ได้ห <e ุ้ขาไหเขาเขาเนี้ยนะกระปุนกสงใอามาด้เออนีนี่อนั้นมันมีพักนะนี่ยนขาปุนี่ขาปุนิเอาขา้งขาปุนเบากย่งเราใส่มันมีพักเนี่ยพักเขาทอดร่ะไปบกันอีกกนมับเเหรถลกันลกันรถ อยยกรกนโดดปั๊บนะโอ้เสียวอ๊เสียบคือดับนต่ก็ฟ็งใคหมดแล้ว